ฝันว่ากวาดบ้าน ช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้แบ่งรับแบ่งสู้ อย่าเพิ่งทุ่มไปซะหมดตัวและหมดหัวใจ คุณจะได้ลาภก้อนโตจากผู้ใหญ่ เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดี จะทำตัวห่างเหิน ความรัก คนโสดอย่าคิดแม้จะมีกิ๊ก เพราะจะมีแต่ความยุ่งยากวุ่นวายตามมาอย่างมิคาดฝัน คนที่มีคนรักคู่ครองแล้ว จะมีเรื่องทำให้ไม่สบายใจ ขัดใจกัน ระหองระแหงกันค่อนข้างรุนแรง ง้อแล้วก็ไม่ค่อยหายโกรธ คุณควรลดความขี้หึงลงบ้างในช่วงนี้ เพราะมีโอกาสทำให้คุณเลิกรากับคนที่คุณรักได้ง่ายมาก ดวงการเงินการงาน จะเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ทุนรอนที่สะสมไว้จะถูกนำออกมาใช้เพื่อการลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ธุรกิจต้องอาศัยผู้ใหญ่คอยเป็นที่ปรึกษา หรือดูแลผลประโยชน์ให้ งานจึงจะไปได้ดี เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สี่สาม แปดเจ็ดเจ็ด แปดหกเจ็ด
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ